สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านเสาธงนะครับวันนี้เรามาแลกความสดความสมบูรณ์ของวัวที่กระทำกันที่สนามชนโคบ้านเสาธงในวันที่ 12 ตุลานี้นะครับนี่คือชมนาโกอีกหนึ่งโกนะครับ ครับสวัสดีครับนายวัวครับผมมาจากมอชนในใต้นะครับนายวัวชื่ออะไรช่วยแนะนำตัวรู้จักที่ครับ
ไหนโอ้จันดีครับ
นายโอจันดีนะครับครับผม มาจากไข่ไหนครับ
กายบ้านบ้านครับ
หรือวันบานนะครับมาจากจันดีนะครับวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
แท้น้ำเจ้าปัญญาเป็นมีใจไอ้
หรือไอ้วงนะครับน้องอายุกี่ปีได้ครับ
พวกปีกว่าครับ
6 ปีหวานะครับพี่พ่อถามมาว่าน้องเป็นตาอยากเขาตัวไหนครับ
ปัญญาก้องนี่คือรังครับ
อีกคิวสั่งนะครับน้องเคยบ้างกันจนมาเลยกี่ครั้งครับ
ร่ามครับ
สามครั้งครั้งล่าสุดจะได้ที่ไหนมาครับ
เดี๋ยวนี้ครับตัวตรงครับ
เสาธงนะครับกี่นาทีได้ครับแบบนั้น
20ครับ
20 นาทีนะครับตั้งจนน้องเป็นแบบไหนครับ
คุณดูดันครับ
จนดูดันนะครับเดินหน้าก้าลูกเดียว ครับ ในว่ามันอยู่ของไหนไว้เลยครับ
มาประมาณ10 วันเลยครับ
10 กว่าวันแล้วนะครับสะดวกสบายไหมครับทีนี้
สะดวกครับ
ไม่ขาดเหลืออะไรนะครับครับผมน้องได้ครูแบบนี้กินหญ้ากินน้ำปกติไหมครับ
ปกติครับ
สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับครับผมถึงเรื่องหญ้านี่ห้าเองหรือว่าเช้าครับ
ง่ายเองครับ
ห้าเองเป็นลักเลยนะครับครับผมน้องได้ครูแบบนี้น้องนิสัยดอนไหมครับ
ไม่ครับ
นิสัยดีนะครับจำกว้านหรือว่าใจใกล้ๆอะไรพี่
ได้พี่ครับ
ได้พี่ใช่ไหมครับครับผมในว่าเดินน้องมันกิโลได้ครับ
ผมเสียลูกครับ
เสียโลตอนนี้เบาๆลงยังครับ
บอกเลยครับ
เบาแล้วนะครับเดินที่กี่เชือกเชือกเดียวแล้วครับ
เดี๋ยว
เชือกเดียวนะครับก่อนจะถึงวันชนเนี่ยในสายตาพี่บ่าวเนี่ย เจ้าวงนี้มีความสดความสมบูรณ์แค่ไหนครับ
99% ครับ
99% ครับอีกกูที่อีกหนึ่งประเทศไหนกูชนเนาะ <laughs> พี่บ่าวมั่นใจแค่ไหนครับแบบนี้
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยพอมาท้าคือเอาชาวชนได้ชนเลยอะ
ไม่ใกล้จนแน่นอน
ครับผมไอ้พี่บ่าวฝากถึง FC แล้วก็ผู้ติดตามของไอ้วงไหนเลยครับ
ก็ถึง FC ไอ้วงทุกคนครับมาช่วยเป็นกำลังใจไอ้วงกันครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์นะครับ หลังซ่าน้ำเจ้าปัญญาเป็ดไม่ใช่เลื่อยวงนะครับกูนี้เป็นกูอีกเป็นที่สุดนะครับทำการชนกันที่สนามบ้านเสาธงนะครับยังไงผมก็ให้พี่บ่าวแล้วก็ไอ้วงนะครับเอาเบียร์เอาหุ่นลือหุ่นหลานรับขายรับของนะครับขอบคุณมากที่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เหล็กลองมั้ง
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านเสาธงนะครับวันนี้เรามาแลกความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนกันที่สนามเสาธงในวันที่ 12 นี้นะครับครับสวัสดีครับพี่บ่าวครับผมมาจากวัวชนเด่นไอนะครับพี่บ่าวชื่ออะไรจดแต้มตัวรู้จักที่ครับ
ถือนึ่งครับผม
ครับผมมาจากไก่ไหนครับพี่หนึ่ง
มาจากยาลาครับ
มาจากจารานะครับวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่หนึ่ง
ลูกดังจ้าบาอยู่ครับ
หรือว่าปลาบึกนะครับ
ปลาบึ้งครับ
ครับน้องเป็นท่าจากตัวไหนพอทราบไหมครับ
ไม่สาบครับ
ไม่ทราบนะครับน้องเคยพากันชนมาแล้วกี่ครั้งครับ
พกลังครับ
หกครั้งนะครับครั้งล่าสุดชนะที่ไหนมาครับ
ที่บอโลครับ
ชนะบอดอมานะล่าสุดนะครับกี่นาทีได้ครับ
25ที่ครับ
25 นาทีนะครับตั้งชนน้องเป็นไปได้ครับ
จนเรือครับตัดอีกครับ
ชนเลยๆครับสิกนะครับติดครูลำนี้พี่ว่างน้องมากี่นาทีครับ
25ครับ
25 นาทีเป็นที่น่าพอใจไหมครับ
พอใจครับ
พอใจนะครับน้องกินหญ้ากินน้ำดีไหมครับติดครูลำนี้
ทุกคนทุกอย่างครับ
ทำหนุ่ยนะ
ตาม
ทำหนุ่ยนะครับถึงเหลืองหญ้านี่พี่อาเองหรือว่าชาวครับ
เนี่ยยาวครับ
ชาวเป็นลักเลยนะครับครับผม
เป็นรัก
น้องตอนไหมครับติดครูลำนี้
ดอนครับ
ดอนเป็นต้นเดิมอยู่เลยนะครับครับผมเวลาเดินที่กิโลได้ครับ
เดินดีที่ฮาร์โล
4-5 โลนะครับครับผมเดินที่กี่เชือกครับพี่
ต้องเกียร์ครับ
สองเชือกนะครับครับผมน้องตอนเล่งอ่ะหลักกุบกว้างออกมาเวลาเดิน
มากับ
มานะครับครับผม ก่อนจะถึงวันชนเนี่ยในสายตาพี่นะครับเจ้าปลาบึกนี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100%เลยครับ
100% นะครับพี่มันจะแค่ไหนครับนี่
มันใจกินร้อยเลยครับ
คือว่าตาจ่าชนได้ชนเลยครับไม่เจ็บไม่ไกลไม่ท้อนะครับครับผม
จนเลยครับ ไม่จะไปไกล
ให้พี่บ่าวฝากถึง FC แล้วก็ผู้ติดตามของเจ้าปลาบึกได้เลยครับ
ก็ติดตามอย่างใจไปคนหนึ่งกันนะครับแค่นี้
ครับผมยังไงผมก็ขอให้พี่บ่าวแล้วก็เจ้าปลาบึกนะครับเอาเงินล้านเงินลูกรับขายรับของนะครับขอบคุณมากแท้น้ำบาครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ